Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the club.
มี damage แต่เบา
ไอ้เฮีย ไอ้ร้อยไอ้จี
ไม่ให้นะคะ
ครับ
เอาพี่
นี่เรามาสุมหัวกันก่อนดีกว่าใกล้เวลาแล้วนะเว้ยใกล้จะสองทุ่มครึ่งแล้วนะเว้ย
อืม
มึงว่าจะมีฉากเรียกน้ำตาปะวะ
หนูอยากให้ถึงไวๆ
มีพี่
ฮะ
มี
เชี่ย
มีแน่
แม่งกูไม่อยากทำเลยว่ะ แต่มันต้องทำว่ะ
แสดงบทตัวร้ายเลยพี่
พี่บอยรับจบ พี่ลอยรับจบพี่ลอย
ไอ้ร้อยรับจบร้อย
นานาถูกแล้วนะถูกแล้วนะถูกแล้วครับนะ
พี่ลอยต้องพี่อะไรพี่ลอย
เอางี้เรามาตัดเรามาตัดสินใจช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายเลย
ถูกเลย
เราเราลงคะแนนเสียงกันว่า จาก report ทั้งหมดจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเราควรปฏิรูปมันไหม ถ้าปฏิรูปชี้นิ้ว
ผมผมผมไม่เห็นผมไม่ขอออกเสียง
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนเดิมอะบอส ถ้าเราไม่ทำเหมือน ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นแล้วเราทำอยู่ทีนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวน้าเหนื่อยเปล่า
โอ้
หรือคนที่ไปช่วยเหนื่อยเปล่า
ชิบหาย
นะนะคะ
ว่าไงจ๊ะ
หนูหนูอันนี้เสริมมาคือ แก๊งที่หนูดูแลอยู่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมการคราฟกระสุนจะต้อง
ใช้วอตคอย
วอตคอยถูกต้อง
เพราะว่าการคราฟกระสุนเนี่ย ที่เราใส่วอตคอยลงไปใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบและปัจจัยของสภาครับ มันคือเกี่ยวข้องกับอำนาจการต่อรองโดยตรงของสภา แต่เพียงแต่ว่าช่วงแรกที่ไม่มีสภาเราเลยเปิดเสรีให้ครับ
อืมแต่แต่ว่าตอนนี้มันมันเข้ามาแล้วค่ะ คือตรงตรงจุดนี้เคยหนูปรึกษาพี่กัตแล้วพี่กัตเขาก็บอกว่ารอน้ามาพูดเลย เพราะว่าวัดหลักก็เคยมีปัญหานี้ เดี๋ยวให้น้าพูดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาพูด ทุกเรื่อง
อ่าครับ ได้เลยครับ
การพูด
แก๊งไหนครับเนี่ย
อ่า อี เอ็กซ์ ค่ะ Exotic
Ex Girlfriend
X Exotic Exotic
ได้ครับไม่มีปัญหาก็เดี๋ยว
ครับ
สัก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 ชิงบ้านจบแล้วเดี๋ยวประชุม
ได้ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวหนูจะได้แจ้งแก๊งไว้เลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอให้ได้เจอกัน ที่เขาจะไม่หายไป รู้ใช่ไหมได้ฟังเพลงนี้ คิวพี่พี่จะรบกวนเราหน่อยคิวคือ เดี๋ยวสแปร์ทิ้งรับเรื่องไว้
ได้ค่ะ
แต่ว่าพวกเขาก็เนี่ย ให้เขาไป
คุยกันต่อว่าเราจะไปยังไงบ้างตันติลงไปคุยข้างล่างก่อนเร็ว
ช่วยช่วยกันฝึกฝนตนคิ้วคิ้วมานี่หน่อย
ค่ะ
ได้ไอ้ทองอ่ะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ
ค่ะ
เออ เอาสักเดี๋ยวสัก สักสาม สามทุ่มครึ่งก็เรียกเขากลับมาได้แล้วเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค พอเขากลับมาเสร็จปุ๊บคิวก็เนี่ยอธิบายเขา อธิบายเขาว่าแค่อยากให้ให้ให้ช่วยกันช่วยเหลือกันมีความสัมพันธ์ร่วมกันแค่นั้นเอง และที่อีกอย่างคือการทำกิจกรรมอ่ะ
ค่ะ
มันช่วยได้แค่เปลือกหน้า
เบิกเบิกซักมา
แต่ว่าเขาต้องพบเจอความลำบากมันถึงจะช่วยเขาได้แบบ เต็มรูปแบบหน่อยนึงนะ กิจกรรมสานสัมพันธ์ไม่มีหรอกครับ มีแต่ความลำบากอะไปด้วยกันอะมันจะไปได้ไกลใช่ไหม
จริงค่ะ
ใช่ไหมเพื่อน
ถูกค่ะนะ
จริงค่ะเพื่อนเบิร์ฟ
ไปด้วยกันไปหลายคนค่ะ
ใช่ จริงกูเป็นเพื่อนคิวแล้วนะแรปรู้เปล่า
โอ้โห
ตกสาวหนึ่งแล้วดวงครับ
โอ้โหพี่
แม่อย่าขับดิแม่
คิว
อ่ะ
แม่
มีเพื่อนเบิร์ฟแล้วน่ะ
อ่ะสรุปเลยนะไอ้ลอยไอจิ
โอ้พี่
จะขำแต่พูดไม่ได้
ครับพี่
คือวันเนี้ยพูดตรงๆเลย
<laughs>
คือเข้าไปเสร็จปุ๊บไม่พูดเยอะ ยึดไล่ออก กดไวรัสจบโอเคนะ
ถูกต้องครับ
หือ
ครับพี่
ฮึมจ้า
แล้วก็เนี่ยไอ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 เวนตัวไหนที่มันพูดว่าอะไรนะเดี๋ยวกูเข้าไปจัดการแล้วกูจะให้ whitelist ประชาชนมันเนี่ย มีรายชื่อไหมกูจะโฟกัสแม่งเป็นพิเศษเลย
อืม ผมไม่แน่ใจเลยดิเรื่องนี้
ไอ้หัวลิงอยู่ไหม
ไอ้วอลลิงยังไม่ตื่น
เราวิ่งไหน
นั่นแหละ น่าตัวให้ข้อมูล
อืม
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลยไอสัตว์ ชอบชอบแบบอยากคืออยู่อยู่กันเองดีๆไม่ว่าไงใช่ป่ะชอบโดนยึดอำนาจเป็นไง แต่กูไม่เหมือนบูลด็อกนะบอกไว้ก่อน
อืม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 ไม่เหมือนอยู่แล้วพี่
ไม่เหมือนอยู่แล้วเพราะกูทำกูยึดปุ๊บเจริญ
เอามันนะพี่
แต่ยึดปุ๊บชิบหาย
ใช่ป่ะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบเวอร์หัวหน้าเวรแบบ full power เล่นไม่เป็นอารมณ์อร่อยแข็งปากกระดึกกระดักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนจาก ความเครียดเป็นความสุขมึงคิดว่าไง กัญชาเสรีมีให้หมอทุกวัน ไม่เมาไม่ใช่หมอนี่คือคอนเซปต์คิดว่าไง
โอ้โห พิมพ์มาเลยครับหมอ
เจ้าก็ต้องกลัวกับตอน
เฮ้ยวันนี้มีย้ายจุดนี่หว่าใช่ไหมจิ
ใช่
มึงอะไอ้เหี้ยมึงเอาจุดที่คนเขาแบบ
เออ
ไม่ล่วงลงมาตายได้ไหมวะ
ไม่ได้พี่มันไม่ใช่ผมพี่มันเป็นลายเส้นของผมแล้วนะ
เนี่ยไอสัตว์แล้วไอ้
อะไรยำไงสายเส้นมือ
แล้วไอ้ห้าสิบกว่าล้านนั่นลายเส้นมึงอะอะ
อะไรอะพี่
ห้าสิบกว่าล้านอะลายเส้นมึงมึงจ่ายคืนเขาไหมล่ะอะ
เก้าสิบกว่าล้านเลยพี่อันนี้คืออะไร
สไลด์ตกตึกโดนไปห้าสิบล้าน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มั้งไอ้เหี้ย
เหมือนรอยตกข่าวเลยอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
เขาตีกันเพราะมึงอะไร
เวียนเช้า
เขาตีกันเพราะมึงอ่ะ
อืม เขาตีกันเพราะ
เฮ้ย
เพราะมึงอ่ะ
จุดลอย
เนี่ยผมเนี่ยผมตั้งใจเลยเนี่ยพี่รู้ป่ะ
อ่ะตั้งใจให้เขาตีกัน
ไม่ต้องพูดอีเวน
คือผมอะพยายามวางจุดที่คนเขาจะเกิดปัญหากันนะพี่ ไม่ว่าจะทางใดก็ตามทางหนึ่งอะ
ใช่เหรอ
คนเขาถูกพยายามให้แบบเกิดความขัดแย้งระหว่างทางอะพี่เข้าใจปะ พี่ก็เรื่องมันจะได้ไปถึงพี่ไง
อ๋องั้นก็แสดงว่าคนที่ตก ก็ไม่ได้ผิดคนที่สไลด์ก็ไม่ได้ผิดแต่คนผิดคือมึง
ถูก ไม่ใช่
เอาเขามึงพูดเองไอ้เหี้ย
มันมันเขาเรียก ไม่เขาเรียกว่าแบบสร้างแบบให้มันมันเกิด story ไงพี่
โอเคโอเค
เมโลดีเอ็มนะเมโล
อันนี้คือใครกับใครในห้าสิบล้านนะพี่
ดูไว้กับซาเวียไง
โอ้โห
ไปสไลด์เขาตกตึกไงโดนไปห้าสิบ
ไอไอกังหันนะพี่
จริงๆมันจุดนั้นมันไม่ได้สูงขนาดนั้นด้วยนะ
ไม่ได้สูงได้ตกลงมาแล้วตายไหม
ตายครับพี่โคตรสูง
อ่าแล้วพูดทำพี่อะไรถ้าเกิดว่าตกลงมาแล้วตายนั่นคือสูง
อืม